ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม ไม่ใช่กับเมียตั้มครับผม สวัสดี ตอนเช้าวันที่5ครับผม มาชมบรรยากาศ ทุ่งนา อยู่กุมภวาครับผม บ้านญาติแม่ใหญ่ตั้มนะครับ บ่อนี้เพิ่นก็ยีสูบเมื่อวันเสาร์นี่ครับผม ทั้งกุ้งทั้งปลานะครับนี่หลายคักขนาดเลยนี่ เป็นคลองยาวนะครับ นี่นะครับเพิ่นสูบไปบ้างมือสองมือนี่ครับพี่น้อง เนี่ยเพิ่นได้กุ้งได้ปลาหลายนะครับ นี่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับชมสวนผักเพิ่นนะครับพี่น้อง เพิ่นเอ็ดผสมประสานหลายอย่างนะครับ บรรยากาศดีครับผม นี่ก็เป็นสวนผักครับพี่น้อง ผักขึ้นช่ายโอ้งามคักขนาดใบกระใบบักใหญ่พุ่น มีบักเขือม่วงพร้อม เห็นหน่วยบ่ครับพี่น้อง กำลังออกหน่วยนี่ก็กะหล่ำ กำลังเป็นหัวโอ้สะออนพุ่น มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง กะหล่ำเพิ่นปลูกหลาย กำลังห่อ นี่ก็เป็นมะเขือเทศครับผม กำลังสุกโอ้หลายเพิ่นจะกินทันบ่เลยครับพี่น้องนี่ สุกแต่มักหลายนึงแล้ว โอ้ สะออน เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมเบิ้งบักเขือใหญ่พี่น้อง ไปครับพี่น้องตามพี่ชัยมาเลยครับผม นี่ นายโชค ตะลง ตุน หมูตุน มันนี่ นี่เป็นฟาร์มงัวเพิ่นครับพี่น้อง งัวเพิ่นก็หลายโตครับผม นี่ก็เป็นสตรอเบอรี่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปลูกมานั่น นี่ครับ เพราะว่ามันเริ่มตายไปแล้วพี่น้อง เหลือบ่หลายนะครับ นี่ก็เป็นหอมนะครับ ผสมดอกไม้พร้อม สวนผัก แม่เพิ่นนะครับ เพิ่นปลูก
แม่ง
ท้ายสวนผักแม่ครับ นี่ครับผู้ปลูก ผู้ขยัน นี่ผักบ่แม่ นี่อย่างนี้ผักบ่
ผัก สลัดซุ่มสลัดซุ่มเขาห่ออัน
เอ
ห่อโลนะ
อ๋อสลัดโลหั่นบ่
อ่า
กินโอ๊กเลดโอ๊กหั่นบ่
หืม
ที่เป็นแบบกินเอ็กเลดโอ๊กหั่นบ่
อืม
โอ้งามอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นหมักน้ำพี่น้องนะครับ เอาไปต้ม มีแต่ของกินพี่น้องผัก พืชผักสวนครัวนี่หลายครับผมอยู่นี่ นะครับ ติดเปล่านะครับผม ไปชมมะเขือใหญ่พี่น้อง นี่ก็เป็นฟังไปเพื่อนก็จะเป็นเปล่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปชมครับผมนี่ ต้นมะเขือใหญ่พี่น้อง ใหญ่คักขนาด ว่ามันบักพร้าวน้อยๆพุ่นนะครับพี่น้อง นี่ครับหน่วยเหลืองมันครับผม มะเขือใหญ่ นี่ก็จะเป็นสวนบักเขือม่วงนะครับพี่น้อง พริกแหน่ต้นหอมแหน่นะครับ กำลังออกหน่วย นะครับ โอ้ผักชีเพิ่นก็ได้แก่ แล้วนี่ ครับ ผักชีลาวอันนี้ครับผม โอ้หอม ใส่แกงใส่ออมครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่น เฮ็ดยาสูบไว้พร้อม อันนี้ครับเป็น เปาครับพี่น้อง ติดบ้าน ของญาติมีไอ้ตั้มเลยครับผมก็ได้ชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ ครับผมคลิปนี้ก็พอใจขอจบคลิปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง ติดตามมีชัยกับเมียตั้มนะครับผม คอมเมนต์กับติชมมาได้ครับพี่น้อง นะครับ พ่อชัยก็จะได้พัฒนานะครับผมถ้าผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษขออภัยหลายครับผม ก็คอมเมนต์ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเนาะ ว่าพ่อชัยถือโทรศัพท์สั้นไปอย่างพ่อชัยก็จะได้พัฒนานะครับผมถ้าพี่น้องบ่ ติบ่ชมมาก็บ่รู้นะครับผมถ้าว่าเป็นผิดพลาดทางใดนะครับผม นะครับ ครับคลิปนี้กับพ่อชัยก็ขอสวัสดีครับผม